สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับโจทย์นะคะ ของการเดาทาง O-NET ชั้นป หก นะคะ วิชาเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งจะบรรจุอยู่ในวิชาหลักนะคะ ซึ่งก็คือวิทยาศาสตร์นะคะ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเนี่ย จะมีข้อสอบมาประมาณแค่สามข้อก็ตามนะคะ เราก็จะมีความพยายามเก่งกันต่อไปนะคะ โดยวันนี้ก็ยังอยู่ที่การใช้เหตุผลเชิงตรรกะอยู่นะคะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันเลยนะคะ โจทย์ให้มาว่านักเรียนชั้นป ห้า มีทั้งหมด สามสิบ คน คุณครูต้องการถ่ายรูปหมู่นักเรียน โดยให้นั่งบนเก้าอี้ไม้ ครั้งละ หก คนนะคะ โดยนักเรียนชุดแรกได้แก่ชื่อตามนี้เลยนะคะ เติ้ลแตงต้นตู่ติ้วและตุ้มนะคะ โดยที่ให้นักเรียนนั่งเรียงกันตามข้อมูลดังนี้มานะคะ สี่ข้อมูลด้วยกัน จากนั้นให้นักเรียนไปดูสิ่งที่โจทย์ต้องการก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คืออ่ะเขาบอกว่าช่วยบอกทีว่าจากซ้ายไปขวา จากซ้ายไปขวาเนี่ยนะคะ ใครอยู่ลำดับที่หนึ่งอ่า หนึ่งก็คือตรงนี้หมายไว้เลย ใครอยู่ลำดับที่สี่ตรงนี้ค่ะ หมายหัวเอาไว้นะคะ และใครอยู่ลำดับที่หกจะเอช้อยมาสี่ช้อยเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบเลือกตอบ ทีนี้เรารู้แล้วว่าโจทย์ต้องการอะไร เราไปดูข้อมูลค่ะ ข้อมูลที่หนึ่ง ตุ้มนั่งอยู่ระหว่างตู่และติ๋ว ยังไม่สามารถระบุได้ ข้อมูลที่สอง เติ้ลนั่งติดกับตู่ ระบุได้ยังคะ ยังเนาะ เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่า ยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครนั่งเก้าอี้ไหน ข้อมูลที่สาม แตงนั่งทางขวามือสุด นักเรียนเห็นคำว่าขวามือสุดไหมคะ ตรงนี้แหละจะช่วยให้นักเรียนวางตัวแตงลงไปได้ ขวามือสุดก็คือหมายเลขอะไรคะ หมายเลขหกอ่ะ ดังนั้นแตงจะนั่งเก้าอี้เบอร์หกอ่ะ และยังไม่หมดนะ ขวามือสุดและติดกับติ๋ว คำว่าติดกับติ๋วเนี่ยนะคะ แสดงว่าไอ้เจ้าติ๋วเนี่ยมันต้องอยู่ตรงไหนคะ ไอ้เจ้าติ๋วมันก็ต้องอยู่เบอร์ห้านะ จากนั้น นักเรียนไปดู choice เลยค่ะ choice ไหนที่แตงอยู่เบอร์หกอ่ะ มีสอง choice ใช่ไหมคะ choice ที่หนึ่งและ choice ที่สอง ดังนั้น choice ที่สามและ choice ที่สี่ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อ่า ได้มาแล้วหนึ่งคน ซึ่งก็คือแตง อ่ะ ข้อมูลที่สี่ ต้นนั่งทางซ้ายมือสุด สุดอีกแล้วนักเรียน ซ้ายมือสุดคือหมายเลขอะไร หมายเลขหนึ่ง ไอ้เจ้าต้นอยู่หมายเลขอะไรคะ หนึ่ง และติดกับเติ้ลดังนั้นเติ้ลอยู่หมายเลขอะไรคะสองนะ ทีนี้ช้อยไหนที่ต้นอยู่หมายเลขหนึ่งบ้างอ่ะก็ยังเป็นทั้งหนึ่งและสองอยู่ตัดยังไม่ได้นะคะ หาข้อมูลเพิ่ม อ่ะดูข้อสั้นก่อนก็แล้วกัน เติ้ล อ่ะข้อมูลที่สอง เติ้ลนั่งติดกับตู่ เราได้เติ้ลมาแล้ว ดังนั้นไอตัวที่ติดกับเติ้ลเนี่ยก็คือใครคะตู่ค่ะตู่ก็อยู่หมายเลขสาม อ่าดังนั้นรายชื่อที่เหลือเหลือใครคะ เหลือใคร เหลือเจ้า ตุ้ม นะคะ ซึ่งก็คือเก้าอี้ที่เราต้องการ อยู่ตรงกลางพอดี ดังนั้นช้อยไหนที่มีตุ้มอยู่ตรงกลางคะ ก็คือช้อยที่สอง คำตอบข้อนี้คือ ช้อยที่สองนั่นเองนะคะก็คือต้น ตุ้มและแตงอ่า